ร้านข้าวกล่องตายาย25 บาท สาขา2ตลาดโพธิ์ทอง สวัสดีครับ เมื่อวานหวยออก ใครร่ำรวยกันมั่ง นี่เลขเด็ด ออกประจำ แต่ไม่ได้ซื้อ นี่ออกแล้ว3ตัวเลย แม่เสียดาย เมื่อวานใครรวยบอกมามั่ง เหนียวไก่20 บาท ข้าวไข่เจียว โหระพาลูกชิ้นเนื้อข้าวผัด ผัดพริกแกงไก่ ข้าวไก่ โพธิ์ทองศักดิ์สิทธิ์ ร่มโพตลาดโพธิ์ทอง ยังไม่แผงลิตรตัวเลขเลย ยังไม่มี มีน้ำเพิ่มมาขวดนึง น้ำแดงยังไม่มี มีแต่มือของเจ้าแม่โพธิ์ทอง พระท่านบูชาอันเก่าไว้ ไม่ให้หักโค่นลงมา นี่ตัวเลข เจ๋งๆ นี่ ลุ้นกัน ใครโชคดีก็บอกมาด้วย สองตัว นี่สองตัวตรงๆเลย นี่ตัวหนึ่ง นู่นตัวหนึ่งไปละสองตัวตรงเลย เมื่อวานนี้ลูกค้ายังไม่มา นานลงคลิปสักที แบบไม่มีสาระ แต่ก็ช่วยดูกันไป มาแล้วลูกค้า แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ